ต่อมาบ้านเมืองเกิดสงครามก็อยากจะมีที่พึ่ง
อืม
พระก็ ไม่รู้จะเอาอะไรให้ก็บางทีก็ เอาจีวรนี่แหละฉีกจีวรให้เสก
อ๋อ
ด้วยคาถาของท่านเอาไปคาดหัว
อ่า ครับ
ไปรบเกิดไม่ตาย
อืม หลวงพ่อครับอยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องครับที่มาที่ไปของการมีพระเครื่องเนี่ยในประวัติศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ย มันคืออะไร
โอ้ต้องสืบเรื่องมานานนะต้องย้อนไปหลายหลายร้อยปีหลายพันปีอะ
เพราะว่าเข้าใจว่าที่ในอินเดียเนี่ยไม่น่าจะมีพระเครื่อง
ถ้ามีในรูปแบบไทยเนี่ยไม่มี
อ่า
แต่ก็มีคนถือโชคถือลาง
ครับ
มี
อ๋อ
อ่ามีได้เครื่องรางของขลังมี
ครับ
กระทั่งว่าใบมะม่วงใบพริกเอามาห้อยหน้าร้านเป็นเครื่องรางของขลังเนี่ย
อ๋ออ๋อ
เรียกว่าไทยนี่หนักกว่าเราอยู่นะ เรายังยังบูชาพระเครื่องนะ
<laughs> อ่า
ไม่ถึงกับเอาเมล็ดพริกเอามะนาวมาแขวนหน้าร้านไม่ถึงขั้นนั้นนะ
อ่า <laughs>
เออต้องเล่าโยงก่อนว่าใน ในสมัยที่ พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองแล้วพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วเนี่ย แคว้นคันธารราชก็จะมี การหล่อพระพุทธรูปสร้างพระพุทธรูปขึ้นได้คุยในตอนต้นแล้วว่าสมัยคันธาระเนี่ย
ครับ อ่า
ต่อมาเมื่อพระพุทธศาสนาไปยังประเทศต่างๆ ก็มีการ สร้าง องค์แทนพระพุทธเจ้าก็คือพระพุทธรูปบางทีก็แกะสลักที่หินอย่างประเทศจีนที่เมือง
ครับ อืม
ถ้ำที่เมืองตุ้นหวง
อ่า
ก็แกะไว้บางทีก็ไป วาดภาพ
ครับ
บางทีก็ไปหล่ออย่างนี้ขึ้นต่อมาบ้านเมืองเกิดสงครามบรรดาชายไทยหรือว่าชายทั้งหลายทั่วทั่วประเทศนะประเทศอื่นด้วยก็อยากจะมีที่พึ่ง
อืม
คนเรานั้นเรื่องที่พึ่งนี้เป็นเรื่องสำคัญที่พึ่งทางกายที่พึ่งทางใจ
ครับ
ก็มาหาพระโดยเฉพาะประเทศไทยก็มาหาพระพระก็ ไม่รู้จะเอาอะไรให้ก็บางทีก็ เอาจีวรนี่แหละฉีกจีวรให้เสก
อ๋อ
ด้วยคาถาของท่านเอาไปคาดหัว
อ่า ครับ
ไปรบเกิดไม่ตายชนะมาไอ้คนที่ไม่คาดหัวตาย
อืม เออ อืม
ทีนี้บางท่านก็ หล่อพระพุทธรูปองค์เล็กๆอย่างเรียกว่าพระกริ่งนะก็ให้ติดตัวไปก็มีการปลุกเสกพุทธาคม ก็ติดตัวไปก็แคล้วคลาดปลอดภัย
อ๋อ คือพระเครื่องนี่จริงๆแล้วคือมาจากไทยเลยเนี่ยนะ
ถ้าจะพูดให้ชัดก็เริ่มต้นที่ประเทศไทยนี่แหละเพราะว่าชาติอื่นเราไม่ค่อยมีรายละเอียดเอาเมืองไทย
เออ ครับเออ
ที่พอหล่อพระพุทธพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยหล่อพระพุทธรูปแล้วเนี่ย ต่อมาก็มีการพิมพ์ด้วยเนื้อผง ก็ที่ว่าถือว่าสุดยอดก็คือสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี
ครับอืม
ในประวัติกล่าวว่าวันใดก็ตามที่ท่านบิณฑบาตมาแล้วเนี่ยท่านเคี้ยวอาหาร
ฮะ
ถ้าคำใดมีรสอร่อยท่านจะคายทันที
ฮะ อ๋อ
คายแล้วก็เอาตากไว้
ฮะ
เมื่อตากไว้เยอะๆเข้าหลายคำเข้าก็เลยมาตำ ตำแล้วก็อัดเป็นพระเครื่อง เรียกว่าพระสมเด็จ
อ๋อ
ซึ่งขณะนี้องค์หนึ่งๆก็
หลายล้านหลวงพ่อ
โอ้ไม่ใช่หลายล้านนะหลายร้อยล้านนะนั่นนั่นก็คือ ความเลื่อมใสศรัทธา
ครับ
บวกพุทธาคมที่
อืม
ที่พระเถราจารย์ท่านอธิษฐานไว้
ครับ
อันนี้ต้องยอมรับกับพิธีกรท่านผู้ชมนะว่าพลังนี่มีจริงๆ
ครับ
พุทธเรียกว่าพุทธาคมเนี่ยมีจริงๆได้สัมผัสกับตัวเองมาหลายครั้ง
อืม ครับ
ทีนี้พอหล่อพระพุทธรูปแล้ว ได้ทำพระผงพระพิมพ์แล้ว ก็มีครูบาอาจารย์ที่ลูกศิษย์ลูกหาเคารพนับถือ
ครับ
ก็อยากจะหล่อรูปของท่าน
อ่า
เป็นรูปเล็กๆ
ครับ
เป็นเหรียญบ้าง อันนี้ตัวท่านไม่ได้เป็นผู้ทำนะฮะ
อืม อ่า
คือลูกศิษย์เป็นผู้เสนอเป็นผู้ขอ
อ๋อ
ท่านเมตตาก็ให้ทำมา
ครับ
แต่ก็ที่ไปที่มาเริ่มต้นก็จะประมาณนี้